สวัสดีครับ เอฟ ซี ช้างป่าทองผาภูมิ วันนี้ก็มาดูเรื่องเล่าจากผืนป่าตะวันตกของทองผาภูมิ มีเรื่องเล่ามากมายนะสำหรับตัวที่เห็นอยู่นี้คือเจ้าสองรู เป็นการเดินทางนะครับ เป็นการเดินทางเริ่มเดินทางไกล เพราะว่าเมื่อตอนตีสามของคืนวันที่สี่ ช้างโขลงแม่ลูกอ่อนก็เริ่มอพยพออกจากพุปูราชินีนะ ก็เดินทางมุ่งหน้าไปยังหน่วยอุทยานไม้ยักษ์อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ อันนี้ก็เป็นปัญหาอุปสรรคเจ้าหูรูเพิ่งจะหักไม้ ดึงไม้ขวางทางก็ต้องตัดโอ้ยแตนต่อย แตนต่อย จะมองเห็นไกลๆอยู่นะครับ เจ้าหูรูเดินอยู่ข้างหน้าพอมันเดินไปมันหักไม้ไปเราก็ต้องตัดไปถางไปถ้าโค่นไม้เราก็ต้องใช้เลื่อยเลื่อยยนต์ <coughs> พอดีผอ.นินมาทันเวลาพอดีก็เลยจอดรถทิ้งไว้ปากทางคันหนึ่งแล้วก็นั่งไปด้วยกันนี่ก็เป็นเจ้าหูรูซึ่งตามโขลงมาก่อนหน้าแล้วก็หักไม้ระเนระนาดไว้เยอะพอสมควรนะบางทีก็ต้นไม้ใหญ่ๆเมื่อสักครู่ก็ต้องใช้เลื่อยยนต์ตัดออกไม่งั้นก็ไปไม่ได้
เดี๋ยวมันก็เดินมาเนี่ย
นะคืออุปกรณ์ต้องพร้อมนะครับในการเข้าป่าไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะของรถยนต์วินหน้าวินหลังเวลาจมติดลมไปไหนไม่ได้หรือเวลาคว่ำอยู่คนเดียวมันต้องช่วยตัวเองได้
ไม่มาเลย ปกติมัน มันธรรมดาไอ้ฮูรู
นะอันนี้ก็
ไม่เหมือนใคร
กะระยะเสียงช้างยังอยู่ทางซ้ายทางขวานะด้านหลังด้านหน้ามีหมดนะครับเพราะว่าเจ้าเมื่อกี้เราแซงเจ้าสองรูมานะเขาหลบข้างทางให้เราก็แซงมา
เดี๋ยวเดินเดี๋ยวมาหาโครงแล้วนะ
ก็มาเจอเจ้าหูรูอยู่ข้างหน้ารวมทั้งเสียงช้างโขลงที่หากินอยู่สองฝั่งซ้ายขวาเสียงร้องเรียกกันเป็นระยะระยะ อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของช้างป่าที่จะต้องเดินทางหากินอยู่บริเวณหนึ่งสัก หกเจ็ด วันพอพื้นที่มันโทรมก็ต้องไปหาแหล่งทำมาหากินใหม่ แต่ถ้าเป็นช้างชุดแม่ส้มตอนนี้ก็อาละวาดหนักอยู่โซนเขาพระอินทร์บ้านภูเตยแม่ส้มเจ้าหน้าบากเจ้าช้างน้อยเจ้าแฮปปี้เนี่ยอยู่โซนภูเตยส่วนเจ้า
ช้างโขงอยู่ข้างล่าง ไกลไกลไม่ออกมาหรอก
อะไรอ่ะเจ้าพายงามก็ยังอยู่โป่งช้างโซนของบ้านไร่นะมันเป็นช้างคนละโขลงกันนะไม่ไม่ใช่ช้างโขลงเดียวกันเจ้างาทองของทอภูมิก็ อยู่ในโขลงนี้นะมันไม่เกี่ยวกับช้างป่าเขาใหญ่นะ เอฟ ซี บางคนถาม มันมันไม่ใช่ช้างเขาใหญ่นะนี่ก็เจ้าหูรูก็เดินไปหาโขลงนะเพราะเสียงโขลงหากินอยู่ข้างหน้าแล้วก็ส่งเสียงร้องเป็นบางครั้ง นะเขาก็เดินตามโขลงเข้าไป
อืม เดี๋ยวก็ขึ้นซอยนี่แหละ
พอนินเขาวัดระยะ การที่จะเข้าไป ดูช้างป่าเนี่ยต้องดูระยะให้ดีนะระยะระหว่างเรากับช้างเรากับรถอันไหนใกล้กว่าอันไหนไกลกว่า เพราะว่าถ้าช้างวิ่งมาเนี่ยถ้าระยะทางเท่ากันเนี่ยเสร็จช้าง เพราะช้างนี่ความเร็วเฉลี่ยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วมากนะเราเนี่ยวิ่งไม่ได้เสมอต้นเสมอปลาย ถ้าตั้งใจกวดจริงๆก็ประมาณสักสองร้อยเมตรแต่ถ้าไม่ตั้งใจก็จะกวดสักสิบ ยี่สิบเมตรก็หยุดนะ
กล้าก็ได้
มันก็แล้วแต่
ผู้รู้บอก
อารมณ์นะ
เอาไหว
นี่ก็ขวามือลงไปด้านหน้าก็จะเป็นพุรกรรมนะพุรกรรมซึ่ง
ผู้รู้บอกเอาอยู่ ห้าสิบห้าสิบเนี่ยวนเข้าไปหาโขลง
ช้างโขงก็กำลังหากินอยู่ เดี๋ยวตัดเข้าไปนะอันนี้ก็เป็นโขลงแม่ลูกอ่อนซึ่งพบเห็นได้ยากนะเพราะว่าสังเกตว่ามันจะมีช้างเล็กๆเยอะ เขาก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายกับลูกช้างทั้งหลายก็ พยายามหลบหลีกไม่ให้ผู้คนได้พบเจอนี่ขนาดเดินมานะ เราเดินลงมาเงียบๆพอเขาหัน เนี่ยมาเจอเขาก็ <laughs> วิ่งหนีกันทันทีเลย ไอ้ที่วนไปวนมานี่ไม่ได้คิดจะสู้นะงงว่าจะวิ่งไปทางไหนดี ไอ้ตัวนี้เป็นลักษณะสเกลหลัง นะหลังจากที่โขลงวิ่งเข้าไปตัวนี้จะวิ่งออกมาดัก มาแอบซุ่มรออยู่ข้างนอกเผื่อมีผู้ติดตามจะได้จู่โจม ป้องกันโขลงได้นะ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับต้องเรียนรู้พฤติกรรมให้ดีเวลาจะเข้าไปตามเพราะว่าช้างเนี่ยเขามีการวางแผน เนี่ยแอบนิ่งเงียบเลย นะเพราะว่าถ้าเรายังขืนเดินตามเข้าไปเนี่ยโดนโดนจู่โจมโดนชาร์จโดนพุ่งเข้าทำร้ายได้ดังนั้นต้องสังเกตให้ดีนะตอนนี้มันมืดแล้วด้วยหกโมงกว่ามืดแล้ว หกโมงกว่าในผืนป่ามันก็มืดเร็ว กล้องก็มืดนี่ใช้แสงช่วยนะแสงช่วยทำให้พอที่จะมองเห็นภาพได้ นะนี่ก็เป็น <coughs> คิดว่าเดี๋ยวเขาคงจะเดินลงไป แม่น้ำน้อย พอถึงแม่น้ำน้อยก็เดินขึ้นเขาลวก ไปยังโซนของบ้านมองกะลาบ้านกุยแย แถวๆนั้นนะก็จะ เปลี่ยนพื้นที่หากินไปเรื่อยพอครบวงรอบก็จะวนไปวนมาอย่างนี้นะอันนี้เป็นวัฏจักรวงรอบ ของการหากินของช้างป่า เนี่ยเสียงพอช้างฮุบเข้าไปในดงผอนินก็ตาม ตาม ก็ดูเสียงการสั่งการของช้างนะครับ นี่นี่เป็นลักษณะของการรวมพล บอกถึงการอันตรายที่จะมาถึง รวมพลแล้วก็ หลบหลีกอันนี้ก็เป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่ช้างป่าเขาใช้กันเป็นประจำ แล้วก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ สวัสดีครับ